สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ขอต้อนรับทุกท่านด้วยไมตรีจิตและมิตรภาพอันบริสุทธิ์สู่งานสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันด้วยความยินดียิ่ง จากทุกกำลังใจที่ได้รับเมื่อวันวานและวันนี้ คือพลังที่จะเติมเต็มให้ขอนแก่นเขต 5 ก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะบอกกับสังคมทุกภาคส่วนว่า ภายในปี 2556 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เป็นสำนักงานต้นแบบของภูมิภาคในการบริหารจัดการที่มุ่งสู่มาตรฐานบริการเหนือความคาดหมาย ภายใต้เป้าหมายมุ่งสู่ดาวดวงเดียวกันขอนแก่นเขต 5 มุ่งมั่นรังสรรค์ทุกภารกิจด้วยค่านิยมขององค์กรที่ว่า สามัคคีมีคุณธรรมนำสมัยใส่ใจบริการบริหารเป็นเลิศ โดยมีดร.อรรถพลตรึกตรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาวิทยาฐานะเชี่ยวชาญเป็นจอมทัพในการขับเคลื่อนนำพาทุกทฤษฎีวิธีคิดสู่วิถีปฏิบัติ ด้วยกายภาพทางภูมิศาสตร์ที่กว้างใหญ่เป็นเขตพื้นที่การศึกษาขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศให้บริการทางการศึกษาในท้องที่การปกครอง 7 อำเภอ คืออำเภอชุมแพ อำเภอภูเวียง อำเภอหนองเรือ อำเภอศรีชมพู อำเภอภูผาม่าน อำเภอหนองนาคำ และอำเภอเวียงเก่า มีโรงเรียนในสังกัด 259 แห่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งพนักงานราชการ ตลอดทั้งบุคลากรสนับสนุนทุกประเภทจำนวน 2,786 คน นักเรียนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีการศึกษา 2555 39,809 คน ทั้งนี้มีโรงเรียนเอกชนเป็นหุ้นส่วนคุณภาพด้านวิชาการจำนวน 35 แห่ง แม้จะมีเขตพื้นที่บริการที่กว้างใหญ่สภาพภูมิประเทศที่แตกต่างทั้งที่เป็นขุนเขาและที่ราบลุ่มริมเขื่อนมิใช่อุปสรรคและปัญหาในการดำเนินงานแต่อย่างใดทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้รับแรงใจส่งเสริมสนับสนุนเป็นหุ้นส่วนขับเคลื่อนทุกภารกิจเพื่อพิชิตเป้าหมายขององค์กรจากพระท่านดร.สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภา ซึ่งเป็นบุคคลคนต้นแบบในการยึดความถูกใจเป็นที่สองความถูกต้องเป็นที่หนึ่ง และในฐานะที่เป็นคนขอนแก่นเขต 5 ที่อยากจะเห็นยุวชนคนในพื้นที่เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรมโดยเฉพาะสนับสนุนให้มี ศูนย์คนค้นธรรมให้คนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้ฝึกจิตฝึกตนเพื่อค้นหาหลักความจริงทางศาสนา อีกหนึ่งกำลังใจที่เป็นขุมพลังให้คนขอนแก่นเขต 5 มุ่งมั่นเพียรพยายามในการขับเคลื่อนดำเนินงานทุกมิติของคุณภาพคือดร. 152 และ 2553 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการสอบระดับชาติโอเน็ตเป็นลำดับที่ 8 ของประเทศ 2 ปีติดต่อกัน และปีการศึกษา 2554 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ย 56.86 เป็นลำดับที่ 3 ของประเทศ สืบเนื่องเชื่อมโยงจากผลสัมฤทธิ์การสอบโอเน็ตตามที่กล่าวสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและศิลปศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีค่าเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศ ผลงานมวลรวมในด้านคุณภาพผู้เรียน ด้วยความตระหนักมุ่งมั่นและเพียรพยายามของบุคลากรทุกภาคส่วนในทุกมิติของการขับเคลื่อนภาระงานผลงานมวลรวมในด้านคุณภาพผู้เรียนสะท้อนผลงานเชิงประจักษ์จากการประกวดและแข่งขันทักษะความรู้ความสามารถทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีการศึกษา 2552 ชนะเลิศระดับเหรียญทอง 152 เหรียญทองซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบ 59 ปีและปีการศึกษา 2553 ชนะเลิศระดับเหรียญทอง 222 เหรียญทองเป็นลำดับที่ 1 ของจังหวัดขอนแก่นและลำดับที่ 4 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และปีการศึกษา 2554 คะแนนรวมทุกระดับเหรียญรางวัล เป็นลำดับที่ 1 ของภาคอีสาน
เขตพื้นที่ขอนแก่นเขต 5 นะคะท่านผู้อำนวยการเป็นคนแรกที่ ได้ระดับเชี่ยวชาญ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เชื่อว่าทุกก้าวที่เราย่างจะสร้างทางในทุกที่คนทำดีย่อมมีที่ยืนที่ดีในสังคมเพื่อเป็นการยืนยันในความสำคัญดังกล่าวจึงได้ก่อเกิดกิจกรรมอันทรงคุณค่าวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ซึ่งเป็นเวทียกย่องเชิดชูครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีผลงานเชิงประจักษ์ประกาศเกียรติยศสู่การรับรู้ของมหาชนและยืนยันว่าคนทำดีย่อมมีที่ยืนที่ดีในสังคมอย่างแท้จริง ทุกวงล้อของภารกิจขอนแก่นเขต 5 หมุนอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่งมุ่งมั่นเพียรพยายามพัฒนาขับเคลื่อนเป็นไดนามิกตามวงจรคุณภาพ PDCA มีการสะท้อนผลจากการดำเนินงานทุกมิติเผยแพร่สู่สายตามหาชนคนทั้งประเทศด้วยสื่อ ICT และดิจิตอลผ่านสถานีวิทยุ KKN 5 Radio ออนไลน์และหนังสือพิมพ์วิชาการครูขอนแก่น 5 นิว ด้านการบริหารจัดการโดยนำระบบ ISO 9001 เวอร์ชัน2008 ซึ่งเป็นระบบการบริหารตามมาตรฐานสากลมาใช้ในสำนักงานและเราภูมิใจที่จะประกาศให้ทุกภาคส่วนรับทราบร่วมกันว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพียงแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยที่ผ่านการรับรองในด้านนี้ จากมวลรวมผลงานระดับแนวหน้าตามที่กล่าวสะท้อนสู่การรับรู้สนใจและใคร่ที่จะมาเยือนจากพี่น้องทุกสารทิศเพื่อเป็นการสนองตอบต่อความเรียกร้องความต้องการและการถูกถามหาจากกัลยาณมิตรทั่วหล้ากระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้เกียรติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในบทบาทที่ได้รับการกล่าวถึงเป็นสำนักงานต้นแบบในการบริหารจัดการเหนือความคาดหมายนำผลงานผลผลิตและกิจกรรมดีเด่นเป็นต้นแบบในหลากหลายมิติไปจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่สายตาการรับรู้ผู้กระหายคุณภาพในการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศซึ่งได้รับความสนใจใฝ่ศึกษาจากผู้ร่วมงานและสาธารณชนคนสพฐ.อย่างเนืองแน่นตามที่ปรากฏในแฟ้มภาพผ่านสายตากัลยาณมิตรผู้ทรงเกียรติณเวลานี้ ทุกก้าวย่างที่ผ่านพ้นคือผลงานที่ผ่านเลนอีกร้อยพันที่มองไม่เห็นเชิญท่านเป็นผู้ชี้ทางทุกมิติที่ท่านให้คือกำลังใจดลให้สร้างคือผู้ร่วมทางที่จะร่วมทำจึงขอขอบคุณที่จะร่วมนำร่วมพัฒนาสวัสดี